พบกันกลางสัปดาห์กับวันพุธที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ตรงกับขึ้น หก ค่ำเดือนอ้าย พลังงานแห่งสี สีมงคลส่งเสริมสนับสนุน เรียกดึงดูดพลังดีๆ มาสู่ชีวิตของคุณตามสูตรของหมอมดปลดล็อคประจำวันนี้ได้แก่ สีส้ม สีเขียว แล้วก็สีดำครับ สำหรับสีที่ไม่มงคล สีที่อาจจะต้องหยุดหรือยกเว้นหลีกเลี่ยงไปก่อนได้แก่ สีเงินหรือสีเทา สีทองหรือสีน้ำตาล และปิดท้ายด้วยสีชมพูครับ สำหรับท่านใดมีความจำเป็น อาจจะต้องใส่หรืออาจจะต้องหยิบสีไม่มงคลมาอยู่ติดตัว ง่ายนิดเดียวครับ คุณสามารถแก้ไขได้โดยการดื่มหรือรับประทาน หรือแม้กระทั่งพกสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มีสีมงคลประจำวันนั้น ไม่ว่าจะเป็นปากกา หน้ากาก กระเป๋า เคสโทรศัพท์มือถือ หรือเอกสารต่างๆ ก็จะช่วยส่งเสริมและเรียกดึงดูดพลังงานมงคลดีๆ มาลดทอนพลังที่ไม่ดีในชีวิตคุณครับ